อันนี้มี มื้อเช้าไปจ่ายตลาดมา ก็เลยได้มัน ปกติเป็นคนชอบกินมันหวานญี่ปุ่นค่ะ อันนี้มีสีม่วง อันนี้มันจะเป็นสีเหลืองนะคะ ตั้งอุณหภูมิที่ 180 องศา แล้วก็ตั้งเวลาที่ 30 นาที ใช้เวลา 30 นาทีคุณก็จะได้มันที่สุกแบบนี้ค่ะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน มันหวานแซ่บๆ ทำบ่ หวานบ่ สีเหลืองก็แซ่บอยู่ อันนี้สีม่วง จะกินเปรียบเทียบเบิ่งว่าอิหยังแซ่บกว่ากัน สีม่วงจืดเด้อ บ่หวานเท่าสีเหลือง แต่สีม่วง เขาบอกว่ามันช่วยในความจำ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ประโยชน์เขาเยอะนะ กินแล้วอิ่ม ติดฟันไว้ กินแล้วอิ่ม ประโยชน์เขา กินแล้วแซ่บ บ๊ายบาย